สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพบกันที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับผมเช่นเดิมนะครับ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอนะครับ2รายการนะครับ มีสินค้ามาให้ลูกค้าได้ชม2รายการนะครับ ก็เป็น2รายการที่สวยๆเลยครับ สวยๆกิ๊บๆเลยนะครับ จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้พยุงนะครับ วันนี้ก็ได้แก่ชุดอาหารนะครับ ชุดอาหารไม้พยุง และก็ชุดหมู่บูชาไม้พยุงนะครับ ชุดหมู่บูชาชุดนี้โอ้โหสวยเด็ดเด็ดจริงนะครับ ชุดนี้สวยเด็ดจริง ไม่ค่อยมีมานะครับ ชุดหมู่บูชาไม้พยุง และชุดนี้มีมาทีนี่โอ้โห หายคิดถึงกันเลยนะครับผม มีมาทีหายคิดถึงกันเลย ชุดนี้เป็นหมู่9นะครับ หมู่9เดี๋ยวเรามาบรรยายทีละชุด ชุดนี้เป็นชุดหมู่9นะครับ ปกติเนี่ยหมู่9หน้า9นิ้วเนี่ยตัวฐานเขาจะยาว1.50 เมตรลึกประมาณ80นะครับ โดยไซส์มาตรฐานทั่วไป แต่ว่าตัวนี้นะครับผม เอาฐานที่ใหญ่พิเศษนะครับ ฐานตัวเนี้ยจริงๆขนาดเท่าตังเลยนะครับผมตังตัวใหญ่ๆเนี่ย ยาว2เมตรนะครับ แล้วก็กว้างเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูความกว้างนะครับ กว้างนะครับ กว้าง97เซนนะครับ กว้าง97เซน ตัวฐานนะครับ กว้างแบบนี้97เซนแล้วก็ยาว2เมตรนะครับ ใหญ่มากนะครับ เหมือนเตียงนอนเล่นเลยนะครับ ใหญ่เท่าเตียงเลยนะครับผม ใหญ่มาก กว้าง97เซนยาว2เมตร แล้วก็มีลูกหมู่9ตัวนะครับผม ลูกหมู่เนี่ยความกว้างเขาเนี่ยอยู่ที่9นิ้วนะครับ ความยาวอยู่ที่18นิ้วง่ายๆเลยพระหน้าตัก9นิ้ววางได้นะครับ ชุดนี้สนนราคานะครับอยู่ที่ 65,000 บาทนะครับ เป็นไม้พยุงทั้งชุดเลยนะครับผม เป็นไม้พยุงทั้งชุดเลย ไม้สวยมากนะครับ ลายไม้สวยมาก นี่ครับ ลายไม้สีจะเขียวเหลืองแดงดำแบบนี้เลยนะครับผม ลายไม้เขาโอ้โห สวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆ นี่ครับลายไม้เขาสวยจริงๆนะครับ สีเขียวๆเหลืองๆแดงๆดำๆนะครับ นี่ครับลายไม้สวยมาก สวยมากนะครับ หน้าโต๊ะนะครับ หน้าโต๊ะลูกหมูเนี่ยจะเป็นไม้2แผ่นนะครับ ส่วนตัวฐานเนี่ยจะเป็นไม้1 2 3 4เป็นไม้5แผ่นนะครับ ไม้ประมาณ5แผ่น นะครับ แผ่นใหญ่มาก แผ่นใหญ่มาก นี่ครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะครับ ไม่ตอนท้ายคลิปอ่ะเดี๋ยวผมยกลูกโต๊ะหมู่ให้ดู ยกลูกโต๊ะหมู่ลงให้ดูนะครับ ให้ดูหน้าฐานเขานะครับผมฐานเขาสวยมาก นี่นะครับ ยกลูกลงแล้วนะครับ อันนี้เป็นฐานนะครับ ให้ดูฐานนะครับโอ้โหฐานไม้สวยมากนะครับ ไม้แผ่นใหญ่แล้วก็สวยมากนะครับ ฐานกว้าง 97 เซนยาว 2 เมตรนะครับผมใหญ่มากชุดนี้ชุดใหญ่มากนะครับ ชุดใหญ่มากแล้วเดี๋ยวพาไปดูอีกชุดหนึ่งเป็นชุดอาหารนะครับ ชุดอาหารชุดนี้เป็นไม้พยุงนะครับผมชุดอาหารไม้พยุงโต๊ะเนี่ยไม้4แผ่นนะครับ โต๊ะไม้4แผ่นเท่านั้นเองเก้าอี้8ตัวนะครับ เก้าอี้เขาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับ นี่เก้าอี้ส่วนใหญ่จะเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับ เป็นไม้พยุงทั้งชุดเลย นะครับเก้าอี้ส่วนใหญ่จะเป็นไม้แผ่นเดียว มีอยู่น่าจะ2ตัวนะที่ไม้เป็นไม้2แผ่นนอกนั้นเป็นไม้แผ่นเดียวหมดเลยนะครับ นี่ครับเป็นไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลย ขนาดโต๊ะนะครับกว้าง 96 เซนติเมตรยาว 202 เซนติเมตรนะครับ ชุดนี้สนนราคาอยู่ที่ 78,000 บาทนะครับ สนนราคาอยู่ที่ 78,000 บาทสำหรับใครที่สนอกสนใจนะครับ โต๊ะนะครับ หน้าโต๊ะไม้4แผ่นนะครับผมหน้าโต๊ะไม้4แผ่น ชุดนี้นะครับ หน้าโต๊ะไม้4แผ่นนะครับ ไม้4แผ่นสวยมากเก้าอี้8ตัวนะครับ เป็นไม้พยุงทั้งหมดเลยนะครับ ขาเขอใช่หมดเลย เป็นไม้พยุงทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับไม้สวยมากโอ้โห ชุดอาหารนะครับ หายากนะครับ ไม้พยุงนับวันยิ่งหายากเป็นไม้ที่น่าจะ เรียกว่าเป็นราชาไม้แล้วนะครับ ผมเป็นพญาไม้ราชาไม้เป็นไม้ที่สวยแล้วก็เป็นไม้ที่แพงอันดับต้นๆของบ้านเรานะครับ แล้วก็เป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ผมหายาก วันนี้เราก็มีมานำเสนอนะครับ เฟอร์นิเจอร์ร้านเราก็จะพอมีบ้างประปรายนะครับ ไม้พยุงนะครับ จะมี เข้ามาเป็นช่วงๆนะครับ ช่วงนี้โอกาสดีนะครับ ได้ชุดอาหารเข้ามานะครับ ได้ชุดอาหารเข้ามาแล้วก็ได้ชุดหมู่บูชาเข้ามานะครับ นี่ชุดหมู่บูชานะครับผมชุดใหญ่นะครับ ชุดใหญ่ฐานยาว 2 เมตรเลยนะครับ โต๊ะอาหารนะครับ ราคา 78,000 บาท กว้าง 96 เซนติเมตรยาว 202 เซนติเมตรนะครับผม ส่วนชุดหมู่นะครับ 65,000 บาท ฐานยาว 2 เมตร กว้าง 97 เซนติเมตร หมู่ 9 หน้า 9 นะครับ นี่ครับ โอ้โห ลายเขา สุดยอดนะครับ ลายสุดยอดเลยนะครับ ดูลายไม้นะครับ <laughs> ลายสุดยอดเลยนะครับ สวยมากครับ สวยมากๆ ใครที่กำลังหา โต๊ะหมู่สวยๆนะครับ เอาไปตั้งประดับบารมีนะครับ เอาไว้วางพระพุทธรูปนะครับสำหรับกราบไหว้บูชาของเรานะครับผม ก็ชุดนี้สวยเด็ดเลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม